เสียงที่ไม่มีที่มาที่ไปนะคะ อย่างแน่ชัดค่ะ แต่ฟังแล้วมันก็คุ้นๆอยู่นะ ถ้าใครนะคะไม่ชอบการ spoil ค่ะ หรือว่าอยากจะลองฟังก่อนเหมือนคนอื่นๆเขานะคะ แนะนำค่ะว่าให้ leave ออกจากคลิปนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่าเสียงที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ค่ะ แอดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันหลุดมาได้ยังไงนะคะ และจะเกี่ยวอะไรกับ blackpink หรือไม่นะคะ แต่ฟังแล้วเสียงก็คุ้นๆอยู่มากๆเลยนะคะ ฟังเอาเองแล้วกันค่ะ จะใช่ไม่ใช่ยังไงนะคะ ไม่นานค่ะก็คงจะได้รู้กันเนาะ เห็นใครๆค่ะเขาได้ฟังกันแล้วนะคะ แอดก็เลยเอามาฝากให้พิจารณาแล้วกันค่ะ ไปฟังกันเลยแล้วกันนะคะ เห็นเขาว่าชื่อเพลงว่า Touchdown นะคะ
On tonight. Tonight. Touchdown. Touchdown.